สวัสดีครับสวัสดี FC อู่รุ่งรวินครับผมนะครับมื้อนี้นะครับสิพามานะครับชม งานของลูกค้าทาง บ้านโคกหมากมายนะครับผม ก่อนลงสีนะครับ พามาเบิ่งรถใหญ่นะครับผม คันนี้เป็นสเปค3เมตร80นะครับ ความกว้างอยู่เมตร94เซนนะครับ สูงอยู่ที่1เมตรครับผม ด้านหน้าก็สิมีบันไดนะครับผม ตัวนี้เป็น character อู่เฮานะครับ มีบันได งานเชื่อมบานพับมือล็อกนะครับ <coughs> แข็งแรงนะครับ สวยงามนะครับผม จุดคอนะครับ สวยๆนะครับ คัดซีหนาหาครับผม งานเชื่อมงานดามมาตรฐานนะครับ ทุกจุดนะครับ ให้ลูกค้าเพิ่นได้ตรวจสอบน้ำครับรถของเพิ่นนะครับผม จุดคอจุดค้างนะครับ เชื่อมสวยๆนะครับ กอดแน่นๆให้ลูกค้านะครับ หมุนได้รอบนะครับผม ตาไก่ตัวนี้ก็เลือกได้นะครับ คันนี้ลูกค้าเอาไปใส่ครับ คูโบต้า L50 นะครับผม <coughs> เอามาเบิ่งนะครับ ทับหลังแผงหน้านะครับ คันนี้ใส่เป็นรางน้ำหน้า3นะครับ ทั้งเสานะครับ ทั้งทับหลังนะครับ แผงหน้าเขาสิใส่เป็นรางน้ำหน้า3นะครับผม คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นนะครับ มีเสากลางนะครับผม จับน็อต คอกสูงนะครับผม บรรทุกอ้อยบรรทุกมันได้สบายครับ ความหนาแผ่นพื้นนะครับอยู่ที่ 2.0 มิลนะครับคันนี้ของลูกค้าทางโคกหมากมายนะครับผม ให้ลูกค้าได้ตรวจสอบน้ำครับก่อนลงสีนะครับผม ตัวนี้ผมเฮ็ดเป็นปิดนอกนะครับผมใส่สองข้างด้านนอกนะครับผมสำหรับราวบนนะครับ เป็นแผ่นเรียบครับ แผงหน้าแข็งแรงครับผม เสาไทยเสากลางนะครับ เชื่อมสวยๆนะครับ เชื่อม อย่างแน่นหนาเลยครับ การเชื่อม เสานะครับผมนี่ให้เบิ้งนะครับ บ่ต้องย่านแตกย่านฉีกครับผม เสาเฮาก็สิฝังใส่นะครับ ใส่ข้างเหล็กรางเอาเลยครับ ฝังลงนะครับผมแล้วก็เชื่อม แข็งๆแน่นๆให้ลูกค้านะครับผม บ่มีแตกครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลงสีนะครับผมลูกค้าสั่งเป็นสีแดงนะครับคันนี้ เดี๋ยวสีลงสีให้ FC เฮาได้เบิ่งนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับลงสีเรียบร้อยนะครับ เตรียมนำส่งนะครับ ของลูกค้าทางโคกหมากมายนะครับผม เฮารีวิวงานดิบไปนำแล้วนะครับผมคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงนะครับ ตัดสีน้ำเงินนะครับผม สเปค3เมตร80นะครับ สิออกนำส่งเดี๋ยวนี้นะครับให้ลูกค้า <coughs> พวกยางกระทะก็เป็นนะครับ กระทะไม้ป้ายแดงนะครับผมน็อตใหม่ทุกตัวยางในใหม่ทุกเส้นนะครับผม เลียนคางนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับผมคันนี้สเปครางน้ำทั้งคันนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่กับ L50 ครับตัวนี้ สีสันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สไตล์อู่ของเขานะครับผมด้านหน้ามีบันไดนะครับ ขาตั้งเกลียวปรับให้ลูกค้านะครับ ชุดคอเขาก็รีวิวงานดิบไปน้ำนะครับผม อันนี้ลงสีเรียบร้อยนะครับผม สวยๆแข็งๆนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกนะครับ10 ตันนะครับผม ตัวนี้รับประกัน10 ตันนะครับ ตัวนี้ <coughs> ด้านล่างบนเขาก็สิ ยกถอดได้นะครับ แต่ว่าก็จับน็อตให้ลูกค้าน้ำครับผม เพราะว่าลูกค้ามีเสากลางนะครับ จับน็อต3ตัวนะครับ สำหรับราวบนนะครับ เปิดได้3ด้านนะครับ บรรทุกมันบรรทุกอ้อยนะครับ บรรทุกเขา อเนกประสงค์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเจอกันปลายทางนะครับผมบ้านโคกหมากไม้ครับผม ครับผมตอนนี้ได้มาฮอดบ้านลูกค้านะครับผมนำส่งพ่วงนะครับบ้านโคกหมากไม้นะครับผม สาลีตัวใหญ่นะครับผม น้ำหนักบรรทุก10 ตันนะครับตัวนี้ ถึงบ้านลูกค้านะครับ ถอยขึ้น ส่งงานเรียบร้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ 0960120878 นะครับผม จัดส่งนะครับเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ